สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้เราก็จะมาทำทีมตี ไวเอแคลร์ กันดีกว่าเว้ย ก็เป็นเซตทีมนี้เลย นี่นะครับ ไปดูท็อปปิ้งกัน มาแลนใส่เป็นโจมตีล้วน ออฟลองก็ความเร็วการโจมตีนะครับ กับลดความเสียหายนะ เน้นอึดๆไปเลย แล้วก็ เอ แค อันเนี้ยมันอยู่ในช่วงปรับปรุงท็อปปิ้งอยู่ ยังไม่รู้ว่าใส่แบบไหนมันดีสุดนะครับ ผมเลยใส่ผสมแม่งเลย <laughs> ขอแค่ลดความเสียหายสูงๆนะ ตัวนี้มันจะค่อนข้างเปราะนะครับ แล้วก็ อะไรแหลกอันเนี้ยเป็นโจมตีผสมกับลดความเสียหายหรือจะเป็นโจมตีล้วนก็ได้ แต่ต้องมีความเร็วการโจมตีนะครับ ให้ได้รับ buff จากพระคุม ต่อมาครับ เอออันนี้ดูไปแล้ว นี่พาเฟ่แนะนำว่าใส่เป็นลดความเสียหายล้วน แต่ผมไม่มีก็ตามนี้ครับ โกโก้นี่เป็น cool time ล้วนนะครับออฟลองก็ลดความเสียหายนะ สมบัตินะครับพระคุมเคียวพระคุมเนี่ยลงไลแหลกกับมาร์แลนเท่านั้นนะครับสองตัวนี้ไป เล่นกันเพลินๆ ทีมที่ต้องหลบนะจากการ test เนี่ยเหมือนจะต้องหลบอ่าทีมจิ้งจอกนะหนึ่งทีม ที่เหลือก็อ่าอีกทีมหนึ่งเป็นเคฟนะครับ ที่เหลือผมว่าไม่น่ามีปัญหานะ หลบจิ้งจอกกับเคฟนะครับ เพราะว่าสองตัวนี้แม่ง buff ไวเว้ย ปึ๊บเห็นปะที่บอกว่าไอเนี่ยต้องเพิ่ม ความเสียหายนิดนึงเพิ่มลดความเสียหายนิดนึงเพราะว่าแม่งเปาะจริงไอเอแคเนี่ย ไอสาวดุนเนี่ยเมื่อวานแม่งกูโดนแล้ว <laughs> ตื่นเช้ามาน้องบอกพี่เป็นผู้ชายครับพี่โอ้โหชิบหายเลยชื่อคลิปบอกเอแคสาวสวย <laughs> ผมไม่รู้จริงๆนะไม่ได้เปิดเสียงเกมนะเออต้องขออภัยจริงๆแต่แม่งเหมือนผู้หญิงชิบหายอะดูดิ มันผู้ชายตรงไหนวะ กูโดนแล้วสาวดุนนะครับใจเกเรแล้วเออเฮอ อะ เป็นตัวที่โคตรเก่งนะครับใครยังเปิดไม่ได้นะรีบเปิดผมพูดเลยแม่งเก่งพอๆกับ Legend Ancient เลยนะเว้ยความสามารถมันเถื่อนมาก โหตัวไหนแม่งจะทำได้ขนาดนี้ damage มีมีโล่ แถมซ้อนทับความเสียหายอีกผสมอัลมอนด์ผสม อะไรอะ เพียวผสมนางฟ้า <laughs> โมซัวไปหมดนะส่วนตัวเราคิดว่ามันเก่งมากๆนะครับ เออโอเคเป็นไง เซตทีมนี้นะครับก็ต้นเกมเนี่ยอย่างน้อยๆก็น่าจะปราบนางฟ้าหรือว่าน้ำแข็งเขาได้สักตัวหนึ่งแต่ต้องอาศัยการรีบกำจัดเขาหน่อยนะครับไม่งั้นยื้อเกมนานๆเราจะเหนื่อยหน่อย เนี่ยแต่ว่าก็ได้อยู่ ยังไม่รู้นะครับว่า meta จะไปในทิศทางไหนนะครับใน patch นี้นะแต่เดาๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็น สองแท้ง แล้วก็มี เอ แค ไม่ก็โกโก้ เอ แค ครับแท้งเดียวแต่ว่าเป็นโกโก้นะเนี่ยผมว่าไม่น่าหนีไปจากนี้เท่าไหร่นะครับ จากที่ดู top เซิร์ฟมา แล้วก็จากที่ใช้เองมาก็น่าจะประมาณเนี้ยอืม คนนี้เป็นไงครับ โอ้หนึ่งหมื่นสี่พันนะครับ ปึ๊บ wave แรกผมว่าไปหมดว่ะ ที่ใช้เป็นพาเฟ่ไม่ใช้มินเนี่ยเพราะว่าพาเฟ่ทำให้เราสามารถกันไอ้น้ำแข็งได้นะครับ สามารถลดการโดนแช่ได้ไวขึ้น damage ที่ได้รับก็น้อยลงนะครับแต่เทียบกับการใส่มินแล้วอะจะทำให้ทีมเรามันอึดกว่ากันเยอะเลยนะ ยื้อเกมได้ใช้มินแม่งดี damage แรงแต่ว่าโอ้โห wave สองเราแม่งตายเกือบหมดทีมอะ <laughs> ก็ลองไปดูเอานะครับว่าชอบแบบไหน แต่ผมว่าพาเฟ่แม่ง work กว่า อ่ะ กินไปอีกหนึ่งทีม นี่อ่ะคนนี้น่าจะเป็นทีมที่ผมบอกว่าน่าจะเป็น meta นะครับ ลองดู เอแคร์ต้องเจอ เอแคร์โอ้มีโล่เพียวด้วย <laughs> เออ น่าสนใจมากครับ เราจะปิดเขาได้หรือเปล่า อันดับแม่งเท่ากันด้วยพันสี่ใกล้ๆกันเลยนะครับปึ๊บปึ๊บอ่ะ โดนแช่น้อยลงขอเจาะเข้าไหมเฮ้ยไปว่ะได้นะครับทุกคนเห็นไหม เพิ่งเคยเจอเหมือนกันแต่ว่าโอ้โหเราก็จุกๆอ่ะ อีกทีนึงเอแคร์กันจัดนั้นเออกลางโล่ เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันกลางโล่ได้นะครับทุกคน โอ้โหแต่ว่า ตัวฮิวเขามีสองตัวเนี่ยเขาจะ เถื่อนกว่าเรานะ เขามีตัวแบบ damage เยอะนะครับอันนี้ต้องยอมไป แต่ว่าถามว่าสู้ได้มาสู้ได้นะขนาดท็อปปิ้งยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ย อืม อ่ะโอเคแพ้ไปหนึ่งตา เดี๋ยวทีมจิ้งจอกเนี่ยขออนุญาตแบบ ใช้ทีมแก้ทางดีกว่าเนอะเพราะว่า คือสู้ไปเนี่ยเราจะเสียเปรียบอยู่แล้วครับทีมประมาณนี้เราต้องแก้ทางนะ อ่าทีมไหนดี อ่ะเปลี่ยนลุงข้าวออกเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยกลับมาใช้นะครับ ทีมแก้ทางก็เหมือนเดิมเลย เออเฮ้อเฮ้อไหนวะเคฟ นี่นี่แล้วก็ นี่นะครับใช่ป่าวะ เออถูกแล้วบ้าโฮลี่แล้วก็ ตัวฮิวติดไปตัวหนึ่งจริงอ่ะอาจจะไม่ต้องใช้ตัวฮิวก็ได้นะแล้วแต่นะครับผมเน้นยื้อเกมนิดหน่อยสมบัติก็แบบนี้ ไป ชิวๆไป ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับดับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะโอ้คนนี้เขาเป็น จิ้งจอกแล้วก็ใส่เป็นป้าโฮลี่อ่ะมันจะอึดครับแต่ว่ายื้อเกมไม่ได้เลยเห็นปะต้นเกมแม่งเขาแทบแตกแล้ว จิ้งจอกพวกนี้ใส่ป้าโฮลี่ยังไงมันก็ยื้อไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นทีมที่ต้องใช้ damage แล้วเอาตัวแบบ ป้องกันไปผมว่ามันไม่น่ามีประโยชน์นะเน้นตุ้มเดียวแตกน่าจะดีกว่านะครับ แต่เขาน่าจะจัดหลอกแหละคนนี้ ทีมป้องกันเขาอาจจะเปิดเป็นป้าโฮลี่หลอกเอาไว้นะ อืมรอให้คนไปตีนะครับมา โอ้เป็นเชฟ คนนี้ summon นะครับ โอเคกลับมาตีกันดีกว่านี่ สมบัติสิบเอ็ดนะครับ อยากเจอทีม เอ แค เยอะๆจะได้รู้ไปว่ามันเก่งไม่เก่งนะครับ อืมมา wave หน้ามึงแตกหมดแน่เนี่ยดูดิหมดนะครับ <laughs> ถ้าทีมที่ลดความเสียหายผมว่าต้องมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถึงจะรอดจากทีมนี้ได้ไอ้พวกนางฟ้าพวกไอ้น้ำแข็งเนี่ยส่วนใหญ่มันใส่กันได้เต็มที่นะผมให้ไม่เกินยี่สิบแปดเลยท็อปปิ้งเถื่อนๆด้วยดังนั้นผมว่าปิวหมดอะ wave แรกอะ เออ ส่วนตัวที่รอดจะสังเกตดิตัวฮิวครับเพราะว่าตัวฮิวส่วนใหญ่เนี่ยแม่งใส่ลดความเสียหายสูงกันป้าโฮลี่ยังไงก็รอดครับลดความเสียหายเยอะ เนี่ยแต่ถ้าเป็นนางฟ้าน้ำแข็งที่ลดความเสียหายน้อยจริงๆนะครับไม่รอด ก็เน้นกำจัดเขาไปเลยอ่ะคนนี้ดีกว่าห้าดาวเราอย่าไปกลัวนะครับจัดไป หนึ่งสี่ห้าศูนย์นะครับทุกคน นี่ ดาวเยอะเราจะรอดจากเขาหรือเปล่าอ่าพาเฟ่ทำให้เราหลุด stun ไวขึ้นเนี่ยขนาดห้าดาวนะเว้ยเออขนาดห้าดาวเรายังปาดเขาปิ้วไปแล้วนะครับคือเขาใช้ขนนกไปแล้วนะที่เหลือก็วัดดวงว่าเราจะทน damage เขาได้ขนาดไหนนะครับ ปึ๊ดปึ๊ด แต่ว่าจะตึงนิดนึงได้ว่ะเห็นปะ เพราะว่าพวกนางฟ้าพวกตัว damage เนี่ยอย่างที่บอกลดความเสียหายไม่ค่อยสูงกันเต็มที่ก็ไม่เกินยี่สิบแปดนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสามสิบคือแม่งต้องออฟลองเป็นลดความเสียหายหกทุกชิ้นน่ะมันจะมีใครทำได้ผมถามหน่อยดิเออให้อันดับหนึ่งของเซิร์ฟด้วยก็อาจจะยังทำไม่ได้นะครับ ทำได้ยากมาก อ่ะคนนี้เลย โอ้คนนี้เป็นจิ้งจอกด้วยว่ะ งานมาแล้วครับทุกคน เขาปิดจิ้งจอกหลอกเรา หนึ่งสี่สี่เก้า เป็นยังไงครับ damage น่าจะหนักหน่วงเกือบแตกชิบหาย <laughs> โคตรแรงอ่ะแต่ว่าเขาไปแล้วตัวหนึ่งนะครับเราก็ฟื้นมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวโกโก้โอ้โห ตัวที่แตกดันเป็นนางฟ้านะครับทำให้เราเนี่ยค่อนข้างจะโดนเขาอยู่นะเพราะว่าถ้าเกิดตัวที่แตกเขาเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันน่าจะทำให้เราได้เปรียบกว่านี้ครับ อ่ะยอม ทีมแปลกๆนะครับคนนี้สุดยอดมาก สองล้านแต่ก็ทำได้ดีนะเว็บแรกกินเขาเรียบเลยหรือเราจะลองใส่เป็นขนนกไหมเออถ้าเป็นขนนกเนี่ยอาจจะพลิกเกมได้พอสมควร อันนี้เป็น summon นะครับ ขนนกขนนกขนนก เอามาชุบสาวดุ้น <laughs> พี่เอ้ยเมื่อวานแม่งโดนเลย มันน่ารักก็พอแล้วใช่ไหม <laughs> เห็นน้องๆบอกพี่ไม่เป็นไร เขาน่ารักก็พอแล้วเออ ก็จริงนะครับเอ้ยคนนี้เป็นอะไรแปลกๆจังวะเป็น summon มีเสือมา stun เออเขาท่าวะ <laughs> คิดถึงเสือเลยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับแพทนี้นะ อ่าหลุดการ stun นะครับ ปึ้งดู damage มันดีปึ้งโอ้โหโคตรแรงครับทุกคนอ้าวใช้ขนนกไปแล้วเหรอมันมันเร็วจังวะ <laughs> อ่ะไปไปไปปาดเขา คิดว่าเอแคจะตายนะกลายเป็นมาร์แลนแตกนะครับทุกคน <laughs> เรียบร้อยเหลือแต่แกะ โอ้คนนี้อันดับเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่นะแม่งเถื่อนว่ะเขาเล่นทีมแปลกมากครับ เก้าถ้วย ใช้เป็น summon ไม่มีแท้งด้วยนะไม่มีหิมะนะครับ โอเคเราก็ยังกินได้อยู่ แต่มาแรกแล้วแต่เออใส่เป็นขนนกก็ดูเข้าท่าเหมือนกันนี่ว่า ทีมเคฟนี้รู้อยู่แล้วนะว่าแพ้นะไม่ตีนะครับเพราะว่าเคฟ buff ไวมาก จอเขาไม่เข้านะครับ อันนี้ยอมรับเลย อ่าหวดคนที่มาตีแล้วก่อนดีกว่าไหม โว้คนนี้ ผมว่าน่าจะเป็น เอ แค นะเนื่องจากการปิดตัวแบบนี้อ่ะลองดู นั่นไง ตัวสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นเพียวกับแกะนะครับผมว่าไม่น่าพ้นสองตัวนี้กับพาเฟ่อีกตัวหนึ่งอะ เป็นแกะนะครับ มาปึ๊บ โอ้โหดีนะกลางโล่ทัน <laughs> โอ้ยแต่ว่าเอ้ย damage เขาไปหมดแล้วผมว่า chill นะครับตานี้นะเห็นไหม ไอตาที่เราแพ้ตาดูแม่งโอ้โหตัวแม่งเถื่อนเกินไง แต่ถ้าธรรมดาแบบนี้ผมว่ากินได้สบายดูดิ ปัดเพลินเลย เล่นได้ครับใครไม่มี อ่ะนางฟ้าไม่มีน้ำแข็งไม่มีป้าโฮลี่ไม่มีเพียวนะไม่ต้องบ่นครับทีมนี้ตอบโจทย์คุณมากแต่คุณต้องสมบัติเวลพอสมควรอ่ะอ่ะแนะนำว่าควรต้องเกินเวลแปดนะครับ เนี่ยมันสุดจริงเว้ยมันสู้กับพวกตำนานได้นะครับสู้กับ Ancient ได้ สบายสบาย ตอนนี้ผมว่าน่าจะชนะได้นะโอ้จิ้งจอกอีกแล้วไม่แน่ใจแล้วว่า <laughs> ไม่ใช่ทีมที่เราเคยเจอ แบบธรรมดาธรรมดาไอ้ทีมนี้เราเคยแพ้ไปตาหนึ่งแล้วไง อือน้ำแข็งเขาแตกโอ้โหนางฟ้าไม่แตกด้วยนะ กำเลยครับทุกคนอ้าวยัง ไหวไหมพาเฟ่มึงฮิวซี่โอ้ ยอมครับรู้เลยว่าแพ้ โดนจิ้งจอกอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วกับว่าต้องหลบเอามอนจิ้งจอก หลบไอ้เคฟแล้วก็หลบไอ้เนี่ยจิ้งจอกธรรมดานะครับ อันนี้สู้ไม่ได้แน่นอนแล้วแม่งหวดเรายับ ลองดูคนนี้ไหม ถ้าเป็นพาเฟ่ก็ได้อยู่นะ เป็นพาเฟ่นะครับ ซัมมอน หนึ่งห้าสามโอ้ไอเคฟ <laughs> งานกูมาแล้วไอเคฟมันบัฟไวเว้ยโอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเจาะไม่เข้านะครับทุกคน อือหือเจาะเขาไม่เข้า งานมาแล้วครับโอ้โหปิดทุกตัวด้วยนะมึง เละครับอันนี้นะไม่น่ามีไม่น่ามีโอกาสพลิกเกมแล้ว <laughs> เคฟก็ยังคงเก่งเสมอมานะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวตีสักตาแล้วกัน ตัวที่มันแพ้ทางก็สั่งตัวที่บอกไปครับ ระวังระวังแค่นั้นผมว่าไม่น่ามีปัญหาอ่ะขอใช้เลย นี่ตีมัดหนึ่งนะ ตีมัดหนึ่งนะครับ อยากสุดกว่านี้ก็ เอ แค ลดความเสียหายสูงๆมาแรกแรกลดความเสียหายยี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับผมว่าน่าจะได้แหละพาเฟ่ลดความเสียหายแนะนำว่าสามสิบห้าขึ้นเท่านี้แหละผมว่าใช้ยาวๆครับทีมนี้เนี่ยเห็นปะ มาร์ทหนึ่งแล้วเว้ยที่ตีเนี่ย คนดวงเกลือก็เล่นได้นะครับ มา ปึ๊บ โอเคผมว่าแตกหมดไม่น่ารอดหรอกเนี่ย แล้ว เอ แค มันดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นตำแหน่งกองกลางแล้วโล่มันกลางได้ตอนกลางเกมเนี่ยโคตรดีนะ ในช่วงกลางเกมคือระหว่างที่เขาโจมตีกันอะ เอ แค กลางโล่ได้เท่ากับว่า ยิ่งกว่าได้รับการฮิวอีกนะการมีโล่อะ เท่ากับว่าเราได้เลือดเพิ่มมาหลอดหนึ่งถูกปะ <laughs> มองในอีกมุมคือแม่งโคตรมีประโยชน์ อ่ะให้อีกตาหนึ่งแล้วกันหาตึงๆเลย ให้มันดูรู้กันไปเลยนะครับว่าแม่งสุดจริงทีมนี้ กับทีมที่ ไม่ต้องใช้ตัวตำนานนะครับ ตาสุดท้าย ถ้าเจอเคฟก็ร้องไปเจอทิ้งจอกก็ร้องไปอ่าโอเคคนธรรมดาครับทีมเมตาหลักเนี่ยชิวๆ หมดแล้วเห็นไหมแตกไปหนึ่งตัว อืมโหนางฟ้าเขาไม่แตกเลยนะ จุกๆเลยกูกูจุกเลยที่มาแล้วโอ้โหกลางโลทันนะครับทุกคน อืมนะเรียบร้อย ก็ไปลองพิจารณาดูกันนะครับท็อปปิ้งเนี่ยอาจจะไม่ต้องเหมือนกันก็ได้แต่ก็ลองเซตๆให้มันคล้ายๆกัน จะได้ไม่มีปัญหานะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ดวงเกลือ ต้องการทีมโหดผมว่าทีมนี้ตอบโจทย์แน่นอนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย